พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมัง
สรณัง
คาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชา มิ โยจักขุมาโมหมลาปกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิโลกาสนาทานจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสัมโมทโชโยวิยตาสสะทุทาเสสิโรกาสวิสุทธิมังคัง
นิยานิโก
ธรรมทลาสธาริสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานามามิโมหาปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปัวภกิเรสเชตา
สันโตสยัง
สันตินิโยชโกจะสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสิรติทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเม ตุ นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีรทิทิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกัง
นะโมโอ
มกาติตาสตาสวาทุตยาสปินโม
กา
ราปภาเวนวิคาชันตุปาทวานโม
การา
นุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวา